สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์กับน้องพีชจะมาทำเคสเดญ่าแฮมชีสเป็นอาหารเม็กซิกันที่ทำง่ายและอร่อยมากค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีแป้งตอร์ติญาแล้วก็มีไข่แล้วก็มี เนยแล้วก็มีแฮม นี่เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้
นะคะใส่เนยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่อะไร
ไข่ลงไป
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
เหมือนไข่เจียว
ต่อไปใส่แฮมนะคะ
ใช่ค่ะ
มันร้อนพี่
นี่ค่ะ มันก็น่ากินอยู่นะคะ
เห็นจนอยากกินเลยอ่ะ <laughs> คือว่าเห็นจนอยากกินเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ต่อไปใส่ชีสนะคะ
ใช่ค่ะใส่ชีสกับแครอท ใส่ชีส
ไม่มีแครอทพูดผิดค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือน
สีส้มๆมันเหมือนแครอทมากเลยค่ะทุกคน
แล้วก็แผ่นตอร์ติญา
ใส่แผ่นตอ
เริ่มร้อนเลยค่ะ ร้อนมาก ก็เสร็จ สิ้นภารกิจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะทุกคนพี่พูดผิดนะคะ
หยอกเล่นค่ะหยอกเล่น
ใส่ชีสเพิ่มไปอีก
ก็ได้เพิ่มอร่อยค่ะ
เพิ่มความอร่อย
แล้วก็ชีสยืด แล้วก็ถึงหน้าปากซอยค่ะ
เหมือนหน้าปากซอยเลย ระวังนะคะ
ระวัง ว้าว น่ากิน ว้าว อันนี้ผู้ใหญ่ต้องเป็นคนทำนะคะ เพราะมัน มีดค่ะ มันมีมีดแล้ว เด็กใช้ไม่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ต้องใช้ได้คนเดียวนะคะ
ชีสยืดมากเลยค่ะเมื่อกี้
ชีสยืดมากเลยค่ะ
ว้าว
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 มาม่าทำชีสล้นออกมาเลย
แต่งใส่จานเลยนะคะ
ชีสยืดมาก นี่ค่ะ
ชีสยืดมากเลยค่ะทุกคน มากเลยค่ะ ดูจากหน้าตาของพีชแล้วก็
กินคู่กับอันนี้ค่ะ
เตย่าแฮ มชีสเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนน่าจะอยากกิน <laughs> นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนก็น่าอยากกินนะคะ
เลยค่ะทุกคนลอง
เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะต้องทำจริงๆนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
ฟินเวอร์ อร่อย
ร้อนมาก
ร้อนมือมากเลย